ค่ะตอนนี้ของข้างหลังรถเราก็เตรียมหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ นักดนตรีบางส่วนก็มาละเดี๋ยวเราจะตามกันไปที่งานค่ะ ลงรถมาแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ข้างหน้าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะจะเป็นนักดนตรีทั้งหลายแต่คนแต่คนนี้รู้สึกว่าจะเป็น สีซอค่ะใช่ไหมคะคุณเบญจมาศ ค่ะอาจารย์ก็จะมาสมทบกัน แต่ละคนก็จะเอาเสื้อผ้ามาด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่งานนะคะ
เอาพ่อแม่เจ้าข้าเอ้ยเมตตาผมสักหน่อยสักคนละร้อยสองร้อย ก็ยังได้เอาใครที่ไม่ทำทานเอ้ยกลับไปบ้านแน่ชัด ใครที่ไม่ทำทานกลับไปบ้านแน่ชัดก็ขอให้ถูกหมากัดเอ้ยจะบอกให้มีการสาปแช่ง เอากัดทั้งเสื้อทั้งผ้าเอ้ยกัดทั้งหน้า
ตอนนี้เรามาถึงวัดสังฆารามกันแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้อาจารย์กำลังเซตของเดี๋ยวสักพักก็จะแสดงแล้วค่ะ
เอาเปิ้ลอยู่ไหน
วัยรุ่นเต็มเลยค่ะตอนนี้เรามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าแต่ละคนก็มาจองพื้นที่กันค่ะ
เปิ้ล เปิ้ลเตรียมเครื่องไอ้นั่นให้พี่ได้ยัง เปิ้ลอยู่ไหน
เห็นไหมคะวัยรุ่นเต็มเลย
หลังก็กัดทั้งเสื้อทั้งผ้าเอ้ยกัดข้างหน้าข้างหลังกัดจนเอ้ยกระทั่งไอ้ที่นุ่งอยู่เอ้ยข้างในเออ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 
เตรียมเซตเครื่อง ระนาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแอบดูข้างๆลำโพง
เพลงขอทานมีขั้นตอนในการร้องเล่นดังนี้ ขั้นตอนแรก ร้องบทไหว้ครู ตามด้วยบทเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นก็ร้องเล่าเรื่องต่างๆ เช่น ชาดก นิทาน เรื่องราวในวรรณคดี รวมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หลังจากนั้นร้องลาจบการแสดงที่เรียกว่าแอ่วเคล้าซอ